ใครว่าคนธรรมดาจะเขียนพินัยกรรมไม่ได้ เพราะตั้งแต่ผมเป็นทนายเนี่ยผมเห็นคนมากมายไม่มีมรดกทิ้งไว้เลย เพราะเขาไม่มีเงินก้อนใหญ่ที่จะกลายเป็นมรดกได้ แต่วันนี้มีวิธีครับ แค่เรามีประกันชีวิต เงินหลักล้านผ่อนได้ปีละไม่กี่หมื่น หรือเดือนละไม่กี่พัน ไม่ใช่เศรษฐีก็เขียนพินัยกรรมไว้ให้ลูกให้เมียให้พ่อแม่ได้ ด้วยทุนประกันที่เราวางแผนไว้ล่วงหน้า เพราะพินัยกรรมที่ดีต้องมีทรัพย์ให้แบ่ง และประกันชีวิตก็คือทรัพย์ที่เราสร้างไว้ให้ครอบครัว และถ้าวันนี้คุณอยากเปลี่ยนชีวิต อยากเรียนรู้สิ่งนี้ผมสอนให้ฟรีครับ คุณจะซื้อประกันไว้ให้คนที่คุณรัก หรือจะเริ่มต้นอาชีพขายประกันชีวิตกับผมก็ได้ ผมจะให้ความรู้ทั้งกฎหมายและการเงินแบบไม่หวงวิชาเลย ทักไลน์หน้าโปรไฟล์มาคุยกันครับ แล้วคนธรรมดาก็สามารถวางแผนล่วงหน้า สร้างเงินก้อนใหญ่ให้แก่ครอบครัวคุณได้ ผมทนายด้วง Suchen ทั่วทิพย์ สวัสดีครับ